สวัสดีครับเพื่อนๆที่เกิดในราศีพฤษภนะครับวันนี้ก็ ผมจะกลับมาเช็คดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีพฤษภนะครับประจำเดือนเมษายนนะครับ มาดูกันนิดนึงครับว่าเดือนเมษายนเนี่ยสำหรับราศีพฤษภแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินนะครับการงาน ความรัก สุขภาพและการเดินทางเป็นยังไงกันบ้างนะครับเพราะว่าหลายๆคนในช่วงเดือนเมษายนเนี่ยก็ต้องเดินทางกลับบ้านหรือไปเที่ยวนะครับเราดูกันนิดนึงว่าการเงินมีอะไรติดขัดไหมการเดินทางมีอะไรที่ต้องระมัดระวังไหมนะครับลองมาเช็คดวงชะตากันนิดนึงนะครับ มาดูใบแรกกันเลยครับการเงินของคนที่เกิดในราศีพฤษภ โอ้โห Lover ก็ถือว่า ดีนะครับยังดีอยู่นะครับถึงจะไม่ได้ ร่ำรวยจนโอเวอร์เหมือนคนอื่นเขาแต่เดือนนี้ไม่เดือดร้อนในเรื่องของการเงินก็ยังมีกินมีใช้นะครับไม่ขาดมือก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเดือนที่ พื้นฐานทางการเงินยังมีความราบรื่นนะครับ ปัญหาที่มีก็จะมีคนคอยช่วยเหลือโดยเฉพาะเพศตรงข้ามนะครับความเป็น The Lover นะครับ เดือนนี้จริงๆแล้ว The Lover เนี่ยมันเป็นไพ่ที่ดีใบหนึ่งเลยนะครับแต่มันจะให้ผลดีกับความรักแต่เมื่อมาตกการเงินเนี่ย เดือนนี้ก็ต้องบอกว่ามีความสุขครับในเรื่องของการเงินไม่มีเรื่องปัญหากลุ้มใจอะไรหรอกมันก็จะมีความสุขแล้วก็จะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาบ้างในช่วงเดือนนี้นะครับอาจจะมีรายได้ใหม่ๆไหลเข้ามาในมือบ้างนะครับ ก็ถือว่า เป็นอีกหนึ่งเดือนแล้วกันนะครับที่ดูแล้วยังไม่น่าเป็นห่วงในเรื่องของการเงินยังมีความราบรื่นอยู่ปัญหาก็แก้ไขได้นะครับ ไปดูการงานกันบ้าง การงานโอ้โหแต่การงานค่อนข้างดีนะครับแม่เมื่อกี้ถ้าอันนี้ไปตกการเงินเนี่ย คงจะมีเรื่องพูดกันเยอะนะครับเพราะเป็นอัศวินถือเหรียญนะครับแต่มาตกการงานก็ไม่เป็นไรครับเพราะงานที่ทำเนี่ยมันก็ทำให้ได้เงิน นะครับ ความเป็นอัศวินด้วยนะครับแล้วก็มีถือเหรียญมาด้วยนะครับการงานก็ ถือว่าดีนะครับมีความก้าวหน้า เป็นคนเก่งมีความสามารถนะครับทำอะไรก็ มักจะประสบความสำเร็จในช่วงเดือนนี้นะครับ มีโอกาสที่จะขยับขยายนะครับไม่ว่าจะเป็นงานส่วนตัวกิจการส่วนตัวนะครับหรือการเปลี่ยนงานไปในสิ่งที่ดีกว่านะครับหรือคนที่ตกงานก็มีโอกาสได้งานปัญหาที่มีอยู่ในเรื่องของการงานก็สามารถแก้ไขได้ด้วยตัวเองนะครับเป็นคนมีความสามารถอยู่แล้วอัศวินเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเดือนที่ดูแล้วงานยังมีความก้าวหน้ามีความราบรื่นอยู่นะครับปัญหาที่มีก็แก้ไขได้ก็ถือว่าดีนะครับ คราวนี้เรามาดูความรักกันบ้างนะครับ ความรักได้ Magician นักมายากลนะครับ Magician นะครับก็เป็นไพ่ใบหนึ่งที่ให้ผลน่าจะไปในทางที่ดีถึงจะเป็นมายากลนะครับ แต่คนที่ยังไม่มีคู่อันนี้ผมว่าจะเจอใครช่วงเดือนนี้ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับเพราะความเป็น Magician เนี่ยความเป็นเล่ห์เหลี่ยมมันจะมีความเป็นเล่ห์เหลี่ยมด้วยนะครับแต่ว่ามีโอกาสเริ่มต้นเหมือนกันเพราะว่า Magician เนี่ยเป็นเลขหนึ่งนะครับ ความรักผมคิดว่าคนที่เกิดในราศีพฤษภเนี่ยยังราบรื่นอยู่ช่วงเดือนนี้นะครับความเป็น Magician ก็ไม่น่าจะมีอะไรที่มันรุนแรงเข้ามานะครับทางกลับกันเนี่ยถ้าคนมีปัญหาระหองระแหงหรือเลิกรากันไปเนี่ยมีโอกาสได้กลับมาพบปะหรือพูดคุยกันในช่วงเดือนนี้ด้วยซ้ำไปนะครับส่วนคนที่ยังไม่มีคู่นะครับมีโอกาสได้เริ่มต้นกับใครเลขหนึ่งเนี่ยครับแต่ต้องระมัดระวังดูให้ดีนิดนึงนะครับเพราะบางคนเข้ามามันก็อาจจะเจอคนที่ไม่ดีบ้างนะครับก็ถือว่า ดีครับในเรื่องของความรักถ้าเกิดคนที่มีครอบครัวแล้วแต่คนที่ยังไม่มีคู่ระมัดระวังบ้างนะครับ มาดูสุขภาพการเดินทางโอ้โหอัศวินขึ้น2ใบเลยนะครับถือว่าดี ก็ในเรื่องของสุขภาพ ดูแล้วแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะครับการเดินทางไม่มีอุบัติเหตุนะครับ คนที่มีโรคประจำตัวอยู่มีเกณฑ์ปรับตัวดีขึ้นด้วยในช่วงเดือนนี้นะครับในเรื่องของสุขภาพ แต่ยังไงยังไงถึงไพ่จะดีขนาดไหนนะครับเราก็ต้องระมัดระวังตัวเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่า ราศีเนี่ยก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งขององค์ประกอบพื้นฐานดวงเราต้องไปดูให้มันรอบคอบก่อนนะครับว่าแต่ละ พื้นฐานดวงเนี่ยเมื่อเอามารวมแล้วน้ำหนักนะครับมันให้ไปทางไหนมากกว่ากันนะครับ จะเหนื่อยนิดนึงนะครับในการตามดูนะครับอย่างนี้ ขอเล่าอย่างนี้ก่อนให้ไปดูอย่าลืมไปดูดวงที่เป็น12ราศีโบราณนะครับ คืออันเนี้ยมันจะคุมชะตาเราทั้งปีนะครับลองไปหัดไล่กันดูนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ย ปี63เนี่ยเมื่อเข้าอายุเข้าเมื่อผ่านวันเกิดมาแล้วเนี่ยเราตกอยู่ที่ตำแหน่งไหนของ12ราศีโบราณนะครับตกดีหรือไม่ดีนะครับมันจะคุมชะตาของเราตั้งแต่วันเกิด ปีนี้ไปถึงวันเกิดปีหน้าเลยนะครับถ้าตกคอขาดปีนี้ ทั้งปีไม่ดีแน่นอนมีแต่เรื่องมีแต่ปัญหาต้องระมัดระวังตัว จะทำอะไรก็ต้องมีแต่เรื่องแก้ไขมีแต่เรื่องวุ่นวายใจเข้ามา เดือนนี้ปีนี้เป็นอีกปีที่ไม่ดีเลยถ้าเกิดตกคอขาดแต่ถ้าท่านตกปราสาทหรือเรือนหลวงนะครับปีนี้เป็นอีกหนึ่งปี ที่ท่านจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะครับหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองมีแต่ความสุขเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมไปไล่ดูกันนะครับว่า เราตกอะไรในปีนี้นะครับเข้าไปดูไม่ว่าจะเป็นคลิปของใครก็ได้ไม่ต้องเป็นของผมนะครับลองดูนะครับ ครั้งเดียวท่านก็ดูเป็นแล้วไม่จำเป็นต้องกลับไปดูอีกนะครับผมพูดหลายคลิปแล้วคลิปนี้ก็จะไม่พูดเยอะละไปไล่ให้เป็นนะครับแล้วก็ไปดูให้เป็นเท่านั้นเองนะครับ ครับก็ยังไงยังไงแล้วก็ สำหรับช่วงเดือนเมษายนนี้ก็ขอให้ราศีพฤษภนะครับทุกๆท่านทุกๆคนเดินทางปลอดภัยระมัดระวังนิดนึงช่วงนี้สถานการณ์ก็ ยังไม่น่าไว้วางใจนะครับก็ขอให้เดินทางอย่างมีความระมัดระวังนิดนึงแล้วก็ขอให้มีการเดินทางอย่างมีความสุขนะครับมีเงินมีทองใช้ตลอดปีและตลอดไปนะครับวันนี้ต้องขอลากันไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ